มาเก็บกระถินข้างทางค่ะทุกคน ยอด เลิกงานปุ๊บมาหาของกินเข้าบ้านนะคะทุกคน ยอดกำลังแตกเลยค่ะทุกคนดูนี่สิคะนี่ นี่ค่ะทุกคน เป็นไงคะ พอได้กินอยู่นะคะทุกคนนี่ค่ะ เขามาฝึกซ้อมกันนะคะทุกคนไม่รู้ว่าฝึกซ้อมอะไรกัน ตอนนี้เราก็ไปหาผักต่อนะคะ ไม่รู้ทุกคนได้ยินหรือเปล่า เรามาดูกันว่าจะมีผักอะไรให้เราเก็บกันอีกไหมคะทุกคน นี่ค่ะวันหยุดทุกคน วันนี้เขาจะมาเล่นกันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เบสบอลบ่ น่าจะนะคะทุกคนถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวเราจะส่งให้ดูนะคะ นี่ค่ะทุกคน เรามาแอบถ่ายเขานะคะ นี่เขาจะว่าเราไหมเนี่ย โอเคค่ะทุกคนระหว่างเราเก็บผักเราได้บรรยากาศมาให้ทุกคนด้วยนะคะ ต้นไม้ต้นนี้สีสวยมากทุกคน ไม่รู้ทุกคนได้ยินหรือเปล่า ว้าวทุกคนนะภูเขาสวยไหมคะทุกคนท้องฟ้าก็สวยด้วยวันนี้ แบบ ฟ้าโปร่งมากทุกคนวันนี้ เฮ้ นี่คือช่วงที่เขามาปั่นออกกำลังกายกันนะคะ วันหยุดหรือช่วงเช้าอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเขาจะมาปั่นออกกำลังกายกันหรือมาวิ่งกันนะคะ นี่ค่ะทุกคนนี่คือสวนผักนะคะ ของแบบคนที่แบบ สูงวัยแล้วนะคะ ทุกคน มีคนทำสวนอยู่ด้วย นี่ค่ะข้างๆฝั่งนี้จะเป็นแม่น้ำนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ จะเป็นคลอง และสวนตรงนี้คือจะเป็นผักแบบที่เขาปลูกกันแบบ เยอะมาก แต่ไม่รู้ปลูกอะไรกันบ้างนะคะ ทุกคนเพราะเราไม่มีสิทธิ์เข้าไปดูค่ะทุกคน เรามีสิทธิ์แค่ถ่ายให้ดูแบบนี้นะคะ ทุกคน ทางมันแบบลุกลางหน่อยนะคะกล้องก็เลยอาจจะสั่นค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนมีแบบโหระพาด้วยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะผักขาวตองก็มีด้วยค่ะทุกคน นี่คนทำสวน นี่ค่ะทุกคน ว้าว ตอนนี้เห็นภูเขาชัดขึ้นกว่าเดิมแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ภาพมันสั่นก็เพราะอย่างนี้นะคะ ทุกคนเขากำลังปรับปรุงทางอยู่ค่ะทุกคน นี่ค่ะทางที่เราจะไปต่อนะคะ ทุกคนแล้วเราจะเลี้ยว ซ้ายตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นสนามเบสบอลค่ะ ทุกคน นี่ค่ะน้ำ ค่ะทุกคนนี่ค่ะทางที่เราจะขึ้นต่อไปนะคะ ทุกคนเป็นเนิน ทุกคนว่าเสาเราจะปั่นจักรยานเนี่ยค่ะ ขึ้นไปไหวไหมคะทุกคน เรามาดูกันเลยนะคะ ทุกคนเราจะไปได้ถึงแค่ไหนกัน ข้างบนนี่จะเป็นสะพานแบบ ของรถไฟนะคะ เจอผักกระถินอีกแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าเราไม่สามารถลงไปเก็บได้ค่ะทุกคน ทุกคนนี่ค่ะที่สาวดอยบอกว่าผักขมบนดอยที่สาวบ้านสาวดอยเขากินกันนี่ค่ะ ไม่รู้ทุกคนกินกันหรือเปล่า ค่ะทุกคนวันนี้สาวดอยมีคลิปมาฝากแค่นี้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ทุกคนวันนี้เราขอจบไปกับภูเขาลูกนี้นะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ